โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาดูเจ้า Ford หกหนึ่งศูนย์ นะครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็นรถที่นะฮะลูกค้าสั่งทำนะครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะพาชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะนี่เลยนะฮะก็เป็นทีมงานรถอ่าทีมงานขุนดันนั่นเองนะฮะนี่ดูนะชื่ออย่างเท่เลยนะครับผมนะฮะก็เป็น Ford นะครับผมเพลาเดียวนะตัวนี้นะฮะ เป็นขับหลังนะครับผมเนาะนะฮะเขาเรียกว่าอ่า Ford เพลาเดียวนะทุกคนนี่ครับผมนะด้านหน้าก็จะ ไม่ใช่ล้อขับนะเป็นแบบว่าล้อนำเฉยๆนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับผม ก็ มีตัวถ่วงนะครับผมตัวถ่วงน้ำหนักนะนี่เลย ไทยแองเกิลนะทุกคนนะดูโอ้โหแองเกิลแท็กเตอร์นะอย่างเท่เลยนะฮะคันนี้ก็ ทำตามรถจริงนะฮะผมเดี๋ยวคุณขึ้นภาพไว้ด้านข้างนี่เลยนี่นะครับผมนะโอเคครับผมนะฮะ นี่นี่ครับผม รายละเอียดนะครับผมการตกแต่งก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมนะฮะแค่ อ่า ไม่มีอะไรเลยนะนะเดิมๆนะทุกคนนะฮะลักษณะภายนอกเดิมๆนะ นะครับผม กระจังหน้าก็เป็นลักษณะว่าแผงแล้วก็มีรูทุกคนนะครับผม นะฮะนี่ ก็ ผานหลังที่เราใช้วันนี้นี่ครับผมนะฮะ ผานหกนะทุกคนนะครับผมนี่โอ้โห สวยงามมากนะครับผมตัวกรองนี่น่าจะไม่ใช่ตำแหน่งเดิมนะทุกคนนะฮะน่าจะมีการว่า ดัดแปลงมาวางตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่าตำแหน่งเดิมนี่น่าจะอยู่ ด้านข้างตรงนี้ทุกคนนะฮะ แถวๆเนี้ยนะไม่แน่ใจนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเคผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนหนึ่งไลค์กันเป็นกำลังใจให้นะป๊อป สามดี นะครับผมวันนี้เราก็จะเอาไปนะฮะ ทดลองดันนะครับผมนะ ดันดินนั่นเองนะครับผมนะฮะที่อ่าบ่อที่เราถมไว้นะครับผมนะฮะ ก็พอดีเลยนะได้รถใหม่มาก็จะไปอ่าดันกันเลยนะทุกคนนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถฟังเสียงกันเลยนะฮะ นี่ ผ่านหน้าก็ยกได้ทุกคนนะนี่ดูยกลอยได้นะฮะ เสียงก็โหดๆนะครับผม นี่ เสียงดังพอได้ทุกคนนะโหดๆดุๆนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขับไปที่หน้างานกันเลยนะฮะ ก็ยังอยู่กับแมปเดิมนะฮะแมปไทยนะครับผม นี่โว้สวยงามมากเลยครับผม ก็ใครที่สนใจนะอยากสั่ง modify รถนะครับผมนะฮะก็ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะฮะ เริ่มต้นที่อ่าห้าร้อยบาทนะครับผมการ modify นะฮะ ก็ดัดแปลงตามที่ลูกค้าส่งแบบมาเลยทุกคนนะครับผมนะฮะก็ มาคุยราคากันได้เนาะนะฮะ นี่ก็คือตัวอย่างรถนะครับผมที่ลูกค้าสั่งทำนั่นเองนะฮะ ก็ขออนุญาตลูกค้ามารีวิวแล้วทุกคนนะครับผม ไปเลยฮะ ไอ สวยงามดีทุกคนนะโอ้โห ดู ก็จะเป็นคลองด้านหน้าเราทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไป อ่า ไปดันกันทุกคนนะฮะผมผมคลองนั่นเองเนาะนะฮะนี่ ว้าวไปกันครับผม โอเคครับผมหน้างานเราก็มาถึงแล้วนะครับผมนี่เลยเนาะ ไอ้ก็จะดันนะครับให้เรียบก่อนนะฮะก็จะมีรถมาเติมดินเรื่อยๆนะทุกคนนะ ทีมงานเรามาเติมดินเรื่อยๆนะฮะ นี่ นี่เราก็เกลี่ยให้มันแบบว่าให้รถลงได้ก่อนนะครับผม โอเคนะฮะ จัดไปจัดไปฮะ โอ้ย มันไม่มีแรงเลยลูกพี่ขึ้นกันนี่ไม่ได้เลยเหรอโอ้โห เสียชื่อหมดเลยนะฮะโอ้ย ก็อย่าลงไปล่างๆให้มันติดนะเพราะว่ามันเป็น ขับเพลาเดียวทุกคนนะฮะล้อหน้ามันไม่ได้ใช้อ่าไม่ได้หมุนด้วยนะครับผม อืมเราก็อย่าลงไปลึกเลยลูกพี่ เกียร์ไปนะฮะ เฮ้ย <laughs> บ้าบอบ้าบอ แรงร้อยกันนั้นเลยรถคันนี้โอ้โหตายแล้ว <laughs> ติดนะครับผมมันติดอ่ะ ว่าไม่ใช่แล้วนะฮะ โอ้ยล้อหน้าไม่มีแรงเลยนะคน โอ้ยอย่าไปดันอะไรได้อย่างเงี้ยเอ้ย ก็ดันได้ นิดหน่อยครับคันนี้โอ้โห ว่าต้องไป remap เครื่องใหม่นะทุกคนนะฮะ นี่เราก็มาเกียร์ที่ดินที่มันติด อ่าตามถนนก่อนนะครับผม ที่มันอยู่กลางถนนนะฮะเกียร์เข้าไปก่อน <laughs> สึกว่าแรงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับคันนี้เดี๋ยวผมต้องไปเพิ่มแรงม้าสักหน่อยนะฮะก่อนที่จะ ส่งมอบให้ลูกค้านะฮะ ว่าแรงกว่านี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับผมนะฮะฟอร์ดนี่คือเจ้าแห่งพลังเลยนะฮะโอ้โหเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยนะฮะอายเขาอายเขานะ <laughs> ดัน เอ้ เราจะ เราจะตันตรงที่มันติดถนนออกก่อนนะคนนะเพราะว่าเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนนะฮะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้คนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวเราจะไป remap เครื่องก่อนนะ นี่มันแรงเกินไปนะครับผมนะฮะ ข้าอาจจะไม่พอใจก็ได้นะทุกคนนะ <laughs> โอเคผมลากันไปก่อนเจอกันครับผมบ๊ายบายครับผม